ครับผมสวัสดีทักทายครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ นี่ครับงานสองชิ้นนี่เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ <coughs> เป็นหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับเลี่ยมเสร็จแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ นี่ก็กำลังจะเอาไปส่งนะครับเป็นงานเลี่ยมพระกันน้ำอยู่แถวบ้านของช่างกรนะครับ ช่างกรก็เลี่ยม สีครับแกนแกนกลางสีเขียวครับสีเขียวใสนะ เป็นเหรียญหลวงปู่กาหลงครับแล้วก็ด้านหลังเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับอุ้มบาทครับรุ่น เจริญลาภนะครับวัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วครับผม ก็กำลังจะเอาไปส่งนะฮะ ที่ในตัวเมืองอำเภอบ้านผือนะครับในตัวอำเภอบ้านผือครับผม นี่ก็เป็นลูกค้าครับ อันนี้ก็อยู่แถวบ้านครับก็บริการนะ รับส่งถึงที่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นชั้นหมากนะ เป็นชั้นหมากที่หลวงปู่ท่าน เคี้ยวหมากนะ แล้วลูกค้าก็เอามาเลี่ยมด้วยนะเป็นคู่กันนะครับเนาะ นี่ผมก็ได้ เลี่ยมในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ตกแต่ง ขอบข้างนะครับ ตกแต่งขอบด้านข้าง ให้ ดูสวยงามนะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบ ยังไงก็ได้ที่มันสวยงามเนี่ย ตามรูปแบบสไตล์ช่างเลยแต่ว่าไม่อยากได้เป็นสีเหลืองทองลายผ้าเมื่อก่อนครับเพราะสีเหลืองทองลายผ้าเขาบอกว่า พอ ทำไปแล้วมันจะจืดชีดซีดนะ ก็เลยใช้เป็นแผ่นนะเป็นแผ่นสี สีเขียวแบบนี้นะฮะ ก็เลี่ยมขึ้นมาแล้วก็จะโดดเด่นครับทั้งขอบนะ ทั้งขอบกรอบพระนะแล้วก็ โดดเด่นทั้งองค์พระนะครับเนาะ คือสีมันจะตัดกันครับ แล้วก็ผมก็มานั่งเจียขอบนะแต่งตกแต่งขอบให้ออกโค้งเว้านะสวยงาม นะเพราะว่า เพื่อให้สร้างมิติการดึงดูดหรือว่าการหักเหของมุมแสงครับที่จะสะท้อนตัว ชิ้นงานนะกับ ที่นี่ครับพลาสติกหน้านูนนะที่ดังหน้านูนเนี่ย มันก็จะสะท้อนกันนะ พอสะท้อนกันแล้วมันก็จะทำให้เกิดมุมหักเหของแสงครับ ก็จะทำให้ส่องประกายเป็นเงางามแวววาว นะที่น่าสวมใส่และก็โดดเด่นนะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะแต่งมุมแต่งมุมหักเห ของแสงครับทั้งสองอันทั้งสององค์สองชิ้นนะ นี่ครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะ ตกแต่งนะครับเนาะก็ฝากไว้ครับท่านผู้ชมนะสำหรับท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะเลี่ยมพระกันน้ำกับช่างกรครับแถวบ้านนะใกล้ๆครับอำเภอบ้านผืออำเภอท่าบ่อนะแถวนี้สามารถเรียกใช้ช่างกรได้ครับ มาไม่ได้นะหรือว่าไม่สะดวกมาก็เรียกช่างกรได้ครับไปรับถึงที่ครับ ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับเนาะสำหรับงานที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งทาง ขนส่งที่ท่านสะดวกได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ